สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดูฟันโซ่ที่มัน ตัดไม่ดีนะครับ ฟันโซ่ไม่คมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับคมก็ไม่ดีครับตัดตัดช้าด้วยครับกว่าจะขาดนะครับกินไม้ไม่ดีนะครับคือคมของฟันโซ่นะครับ นะครับเวลาตัดไม้นะครับเวลาตัดไปนะครับ เหมือนโซ่จะถอยนะครับเหมือนฝืนๆนะครับกินไม้ไม่ได้นะครับ คมไม่ดี นะครับไปโดนดินเยอะๆนะครับนี่ครับจุดข้างๆนิดๆนะครับเท่าเม็ดทรายนะครับ อีกอย่างนะครับดินอยู่กับต้นไม้อยู่กับท่อนไม้นะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับเวลาเราตัดไปบ่อยๆนานๆครับบางทีฟันโซ่เราก็ไปโดนบ่อยๆก็ทำให้ฟันโซ่เราเป็นถลอกได้อย่างนี้นะครับก็ไม่ดีครับ บางที่ก็ไปโดนหินนะครับทำให้ถลอกได้ง่ายๆนะครับโดนแล้วก็ ไปตัดก็เป๋นะครับไม่เข้าฝืนๆมือแล้วก็แก้มของโซ่ข้างๆนะครับเขาเรียกแก้มโซ่นะครับข้างๆจะถลอกมานิดหน่อยนะครับ อย่างนี้ ไม่ดีครับ ต้องลับออกให้หมดนะครับ นี่ครับที่เป็นขุยนิดเดียวเท่าเม็ดทรายนะครับ ลับออกให้หมด นะครับถ้าอย่างนั้นมันจะเป๋ ไปซ้ายมือขวามือแล้วก็จะกินไม้ไม่ดีนะครับเหมือนจะฝืนๆมือเราด้วย ตัดก็จะขาดนะครับนานนะครับท่อนเล็กๆก็นานแล้วก็ลงไม่ตรงด้วยนะครับ อันนี้จะขาดช้านะครับเกือบจะไม่ขาดนะครับต้องเร่งใส่ก็ฝืนๆนะครับ พูดถึงเครื่อง เลื่อยยนต์นะครับ แรงเยอะไม่เยอะ ไม่เป็นไรครับขอให้โซ่นะครับโซ่ของเรา รับฟันโซ่ดี ก็โอเคครับ จะแรงเล็กแรงใหญ่ก็เหมือนกันครับ ถ้าฟันโซ่ดี ก็ดีหมดครับ ตัดไม้ก็เร็วเหมือนกันนะครับ มันจะเกี่ยวอยู่กับโซ่อย่างเดียวนะครับมารับโซ่ก่อนนะครับแล้วจะมาตัดให้ดูใหม่นะครับอันนี้เป็นโซ่กลางๆครับโซ่เล็ก เป็นของเครื่องเล็กนะครับ มันจะมีตะไบนะครับ นี่ครับตะไบจะมีอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้เล็กมากครับ สามจุดสอง มันเล็กไปนะครับ แต่กับ สำหรับโซ่รุ่นนี้นะครับ ก็ให้เอา นี่ครับรุ่นของ สี่จุดแปด นะครับ นะครับของมินนะครับ พอดีครับกับ รุ่นนี้นะครับ รับพอดีกันนะครับ แต่สำหรับ อันนี้ตัวใหญ่ครับ รุ่นนี้เป็น ห้าจุดห้า ครับ ของมินนะครับ รุ่นนี้นะครับ รับพวกโซ่เส้นใหญ่ๆครับของเครื่อง ตัวใหญ่ ของ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับของเครื่องใหญ่โซ่เส้นใหญ่นะครับ แต่ว่าจะให้พอดีก็ ต้องไอ้รุ่น สี่จุดแปด นะครับของมินนะครับ เป๊ะนะครับ แต่สุดท้ายนะครับตัวเล็กๆไอ้นี้มัน สามจุดสอง นี่มันเล็กไปนะครับ นะครับเปรียบเทียบมันมันก็เล็กกว่ากันเยอะนะครับ มันเล็กเวลาเรารับเข้าไปมัน คมไม่ค่อยดีครับมันมันเล็กไปเรียวไปนะครับ มันไม่ให้เกิดคม ได้ดีนะครับ สี่จุดแปด พอดีครับเดี๋ยวมารับกันครับ วิธีรับโซ่บาร์สั้นๆนะครับบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็ มันเบาครับ หาท่อนไม้นะครับมาวาง ข้างล่างแล้วก็เอาบาร์ทับไปนะครับ เวลาเรารับมันจะ ไม่แกว่งนะครับ นะครับอันนี้เป็นโซ่ตัด ต้อง รับไปให้เป็นฉลามครับเป็นทางเดิมให้เป็นฉลามแหลมๆนะครับเวลาตัดไม้มันจะจัดดีครับ มันจะคมคมดีแล้วก็ ตัดไม้ได้เร็วครับ ให้ออกฉลามฉลามเยอะๆนะครับสำหรับโซ่ตัดนะครับจะกินไม้ได้ดีนะครับ นะครับก็ เอียงไปตามฉลามของฟันนะครับ นะครับก็ มือใหม่นะครับยังไม่เคยนะครับ ก็จับ แล้วก็ หมุนสักหน่อยนะครับหมุนตะไบสักหน่อย เวลาเดินหน้าครับหมุนสักหน่อย บิดมือตามสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ตะไบมันจะกัดดีนะครับ กัดเหล็กได้ดี นะครับเท่าเม็ดทรายนะครับ ขาดขาดออกนิดๆนะครับที่แก้มโซ่ นะครับ ตะไบรับออกให้หมด นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้รับออกหมดแล้วนะครับ ต้องเอาออกให้หมดทุกฟันนะครับ ทุกฟันเลยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยนะครับ ขอให้แก้มโซ่ตัวนี้นะครับที่เป็นรอยมันขาดเหมือนเม็ดทรายออกอยู่แก้มข้างโซ่ที่คอมเมเนียมมันหลุดออกไปนะครับให้มันหมด แล้วเวลาตัดมันจะจัดดี ตรงดี นะครับตัดขาดเร็วด้วยนะครับ ถ้ามันตะไบไม่ได้รับไม่ได้มันก็ เหมือนเดิมครับ ตัดกว่าจะขาดนะครับ กำเร่งเหมือนหัวบา หัวบาเราจะไหม้ก่อนนะครับ กว่าจะขาดนะครับก็รับไปเรื่อยๆครับ นะครับทีนี้ก็รับหมดเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านนี้แล้วก็ ด้านนี้นะครับ โอเคครับ รอยดินมันถูกมันเป็น รอยถลอกเท่าเม็ดทรายนะครับข้างๆนะครับออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาลองตัดดูอีกครับ ครับท่อนเดิมนะครับ นะครับเมื่อกี้มันตัด ยากๆครับ ฝืนๆมือก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้แดงแห้งๆนะครับแข็งมากเลยครับมันแห้งนะครับ นะครับพอรับใบเสร็จก็มาลองตัดดูครับ ท่อนเดิมนะครับ เมื่อกี้ก็ขาดช้าๆนะครับ ตอนนี้จะลองดูครับ รับโซ่เสร็จเรียบร้อย นะครับ ใช้ได้ครับ ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้มันแห้งนะครับก็ตัดยากๆหน่อยนะครับ นะครับ ตัดได้เร็วกว่าเดิมนะครับ ความจัดความความกินเนื้อไม้นะครับมันก็ดีกว่าเดิมนะครับ นะครับ เมื่อกี้ที่ตัดไปนะครับ มันฝืนนะครับฝืนแบบ ถีบมือเรากลับ กินไม้ไม่ดีนะครับพอเรารับโซ่อย่างนี้นะครับ ฉลามก็ดีนะครับโซ่ตัด เวลากำ เร่ง มันจะจัดเลยครับ ทันใจนะครับ ว่าแรงเยอะแรงไม่เยอะนะครับก็เหมือนกันครับถ้าโซ่ นะครับตัดไม่ดี มันก็ช้านะครับจะแรงขนาดไหนก็ช่างนะครับ ตัดไม้ก็ ช้าลงนะครับ ถ้าฟันโซ่ดีนะครับ แรงไม่เยอะ มันก็กินไม้เร็วนะครับก็ตัดได้เร็วเหมือนกันนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยทำ ก็เอาไปลองดูครับ ให้สังเกตนะครับเวลาตัดไม้ทำไมมันช้านะครับ ทำไมมันไม่เร็วไม่จัดไม่ทันใจนะครับ ก็ให้ลับ ตลอดนะครับ ลับบ่อยๆนะครับ จะถูกใจเราด้วยนะครับเวลาตัดก็จะสนุกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามชมในการลับ ฟันโซ่ของเลื่อยยนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ